จังหวัดฉะเชิงเทรา ในลำดับนี้ ผู้ร่วมพิธียืนขึ้นครับ
ประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทย ในการนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติ ซึ่งเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย รามคำแหงมหาราช และเป็นวันทุกหมู่เหล่า ซึ่งได้มาชุมนุมพร้อมกันณมณฑลอันยิ่งใหญ่ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลี และนักปราชญ์ที่กล้าลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเลื่องลือไปทั่วปฐพีชอด การดังปรากฏหลักฐานว่าแพร่หลักธรรม และการ ขออำนาจแห่งพระบารมีของอารยชนของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเป็นคุณลายสูญสิ้นไป
ขอกล้องนะครับ นะครับ ครับขอกล้องครับ